ผู้ควรรับทักขิณา นัยยะที่10ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ธรรม5ประการเป็นอย่างไร คือ ความซื่อตรง ความเร็ว ความอ่อนโยน ความอดทน ความสงบเสงี่ยม ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า